ที่หน้าด่านนะคะจากคลิปแรกทนายอานนท์เชื้อสัตบงกชให้ความเห็นเรื่องนี้ค่ะบอกว่าจากภาพคือถนนมันเป็นลักษณะบีบจาก3เลนมาเหลือ2เลนพอมาถึงช่วงรวมเลนกระบะกับเก๋งมาจากคนละฝั่งแล้วเข้าเลนมาแทบจะพร้อมกันจนเก๋งหักหลบจากท้ายกระบะแล้วไปชนกับขอบทางได้รับความเสียหายก็คือจุดนี้แหละค่ะหากมองในกรณีปกติทั่วไปถ้ากระบะมีการเปลี่ยนเลนเข้าไปแบบกระชั้นชิดแล้วไม่ได้เปิดให้สัญญาณไฟก่อนอย่างน้อย30เมตรกระบะผิดแน่นอนแต่ถ้ามองว่าเป็นการรวมเลนก็ต้องไปดูเกี่ยวกับเรื่องทางร่วมแยกของพรบจราจรทางบกมาตรา 21 ที่ระบุว่าเมื่อผู้ขับขี่ขับรถมาถึงทางร่วมแยกกรณีที่ถ้ามีรถอยู่ในทางร่วมแยกต้องให้รถในทางร่วมแยกผ่านไปก่อนแต่ถ้ากรณีที่มาถึงพร้อมกันต้องให้รถทางซ้ายมือผ่านไปก่อน
อ้าว
เว้นแต่เป็นทางเอกทางโทต้องให้ทางเอกผ่านไปก่อนซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้รถทางซ้ายมือคือกระบะต้องได้ไปก่อน
อ้าว พลิกอีกแล้ว
หรือ
หรืออีกแล้วโอ้โหนี่พลิกไปพลิกมาหลายตลบเหลือเกิน
หากเป็นกรณีที่กระบะมาถึงทางร่วมแยกก่อนและยังอยู่ทางซ้ายมือแต่รถ BM พยายามเร่งขึ้นมาจึงเกือบชนท้ายแล้วต้องหักหลบจนไปชนขอบทางก็มองได้ว่า BM เป็นฝ่ายประมาทเอง แต่กรณีนี้ควรต้องเป็นการแจ้งข้อหาประมาทร่วม
อุ้ย เอาแล้ว นี่คือ
ค่ะ
คุณผู้ชม คือพรบจราจรทางบก2522นะครับตามมาตรา21นะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ คือว่าไว้แบบนี้คือเป็นพรบที่เขาใช้กันมาเลย เนี่ยนะตั้งแต่ปี2522 แล้วถ้าอันนี้เนี่ยแล้วไปพิสูจน์กันเนี่ยแหมมันพลิกหลายตลบเลยนะ
ค่ะ ใช่
เพราะบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยลุงไปคร่อมเลน ผิดชัดเจนแต่ในมุมทนายอานนท์นี่เขาบอกงี้เลยเนี่ยเขาเอาพรบจราจรทางบกมากางเขาตั้งอย่างนี้ให้ดูเลย
ค่ะ
แล้ว คือต้องให้รถในทางร่วมแยกผ่านไปก่อนแต่ถ้ากรณีที่มาถึงพร้อมกันต้องให้รถทางซ้ายเนี่ยซ้ายมือเนี่ยผ่านไปก่อนลุงอยู่ตรงรถหลังไหน
ค่ะ ค่ะ ลุงอยู่ซ้าย
อยู่ซ้ายนะฮะเว
ลุงก็ต้องได้ไปก่อน้
นแต่เป็นทางเอกทางโทต้องให้รถทางเอกผ่านไปก่อนอันนี้ไม่น่าจะเป็นทางเอกทางโอใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีรถทางซ้ายมือคือรถกระบะก็คือคันนี้ต้องได้ไปก่อน
ค่ะ
หรือหากเป็นกรณีที่รถกระบะมาถึงทางร่วมแยก นะฮะและยังอยู่ทางซ้ายมือรถ BM พยายามเร่งขึ้นมาจึงเกือบชนท้ายแล้วต้องหักหลบ จนไปชนขอบทางมองได้ว่ารถ BM เป็นฝ่ายประมาทเอง อ้าวยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
เอาลองฟังเสียงทนายสิ
แต่ถ้าตามเหตุการณ์นี่รถกระบะมาถึงก่อนนะฮะพอรถกระบะมาถึงก่อนรถเก๋งถึงเข้ามาตามท้าย ซึ่งมาตรา 40 บอกว่ารถคันหลังต้องระวังรถคันหน้า แต่ในขณะเดียวกันนะฮะถ้าดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าในส่วนของรถเก๋ง เมื่อมาถึงทางแยกร่วมจริงอยู่ว่าคุณมีอำนาจในการที่จะไปก่อนมาตรา 70 นะเขาบอกเลยว่า ผู้ขับขี่เมื่อมาถึงทางแยกร่วมต้องหยุดรถชะลอความเร็ว และถ้าจะมองว่ารถกระบะตัดหน้ากระชั้นชิดนะเขาไม่ใช่ตัดปั๊บเลยเขาค่อยๆเบนเข้ามาจนเต็มคันแล้ว แต่รถเก๋งพยายามจะเร่งแซงฉะนั้นถ้ามองตามรูปการแล้วมาตรา 40 รถเก๋งต้องระวัง และมาตรา 70 ตัวรถเก๋งก็ต้องชะลอความเร็ว การที่รถเก๋งเร่งแซงขึ้นไปก็เข้าข่ายประมาทเป็นฎีกา 5248/2559 ผมไม่ได้เถียงมันมีคำตัดสินด้วย นะตรงนี้ผมเลยชี้ว่าเต็มที่ก็คือประมาทร่วม
อืม
นะฮะหรือรถเก๋งอาจจะประมาทฝ่ายเดียวได้ซ้ำนะเพราะว่ารถกระบะเข้ามาเต็มคันแล้วรถเก๋งพยายามจะเร่งแซงเบียดเข้าจริงอยู่เป็นเลนรถเก๋งแต่กระบะเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้ตัดกระชั้นชิด
อ๋อ
ค่ะ หรือรถเก๋งอาจจะประมาทฝ่ายเดียวก็ได้ที่ทนายพูดทิ้งท้าย
ทนาย นี่ทนายอานนท์นะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คือแกพูดไว้ก็ น่าสนใจ
ค่ะ
น่าสนใจทนายอานนท์เชื้อสัตบงกชนะครับ
อืม
เนี่ยครับ คือแกพยายามจะบอกว่าจริงๆนะตามพรบจราจรเนี่ยคือรถที่มาทางซ้ายเนี่ยก็สามารถเข้าเลนร่วมเข้าไปได้ก่อน
ค่ะ
ไม่ได้ถือเป็นการคล่อมเลนอะไร
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าดูกันผิวเผินโดยที่บางคนอาจจะไม่รู้เรื่องของพรบจราจรอาจจะมองว่าลุงผิดได้
อืม
แต่ถ้าแบบนี้นี่มันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วและมีการต่อสู้กันด้วย
ค่ะ อา
ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยนะครับ เอาแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีทนายแก้วมานั่ง
ค่ะ
ในโหนกระแสแต่พูดอย่างได้อย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ
<chuckles>
ฮะ ทนายแก้วเขาจะพูดได้อย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ เออ
เขาหมายยังไม่รู้
ค่ะ
ถ้าพูดไม่ได้ได้โทรเปลี่ยนตัวเอาทนายอานนท์มานั่งแทน ดูแล้วทางทนายอานนท์ที่มีความรู้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ได้ค่ะทนายแก้วได้
เหรอกลัวทนายแก้วยังไม่รู้เรื่องพรบจราจรหรือเปล่าเปลี่ยนตัวทันไหมล่ะจะได้เอาโทรติดต่อทนายอานนท์ก็ได้
ค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะน่าจะเข้ามาแล้วมั้งคะ
เหรอ
<chuckles> กำลังขึ้นมา
ดูแก งงหลังรู้เรื่องผมไม่รู้
ค่ะ
นะ
อ่า
เบรกก่อนนะ
เด็กเหรอ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังต่อคุณผู้ชมครับเพราะยังมีของคุณภูมิธรรมพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ
ค่ะ
อ้าวโอเคนะฮะทนายแก้วมาแล้วทนายแก้ว
ค่ะ
ขออนุญาตครับทนายแก้วรู้เรื่องของพรบจราจรนะครับปี 2522 มาตรา 21 ทราบไหมครับ ทราบไหมฮะ ทนายแก้วทราบเรื่องนี้ไหมพรบจราจรปี 2522 มาตรา 21 ทนายแก้วทราบไหมครับทนายอานนท์ก็พูดแล้วถ้าทนายแก้วไม่ทราบเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวทนายแก้วกลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาทนายอานนท์มาแทนนี่ดูแล้วจะไม่ค่อยรู้เรื่องกันเนี่ย ยังงงรู้
วันนี้ผมจะวิเคราะห์ให้พี่คมมากเลย
เอาปะพรบจราจรเนี่ยก่อนรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวสิพี่ มาตรา21เหรอพี่
แต่คุณเป็นทนายคงต้องแม่นคุณจะไปกดอะไร
มันวันนี้มันเป็นเรื่องของ4ช่วงการกระทำความผิดเดี๋ยว
สี่ช่วงกระทำความผิด
ใช่ครับ มันมีเหตุการณ์4ช่วงการกระทำความผิดที่เราต้องมาวิเคราะห์กัน ตั้งแต่ออก
มาตรา 21ก่อนเนี่ยรู้
มาตรา 21อ่ะ พี่ก็
พักสักครู่ให้แกดูก่อนพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ